ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เออ สำรวจเบิ่ง เออ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ว่าซั่น เบิ่งพ่อเพิ่นไปนั่งซ่อมเบิ่ง เริ่มมีอาการแล้วนะคะ มื้อเช้าเห็นแต่เช้าแล้ว เป็นบวมๆ เป็นบวมๆ แดงๆ แล้วพี่น้อง
กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ จ้าเบิ่งลูก จ้ากัน อีหล่าเร็วๆ เอ๊ะ เฉิดเลย เพิ่น ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เออ สำรวจเบิ่ง เออ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ว่าซั่น เบิ่งพ่อเพิ่นไปนั่งซ่อมเบิ่ง เริ่มมีอาการแล้วนะคะ มื้อเช้าเห็นแต่เช้าแล้ว เป็นบวมๆ น้องสาวบวมแล้ว เป็นบวมๆ แดงๆ แล้วพี่น้อง
มึงเติมมื้อสองมื้อมึงจะบวม
รอดูอีกสักวันสองวันนะคะ ว่าจะบวมกว่านี้ไหม ถ้าบวมกว่านี้แสดงว่าใกล้แล้วค่ะ เพราะว่าอันนี้ก็ 21 เดือนแล้วเนาะ ไอ้ปะ ปะ เอ๊ะ เฮ็ดตำนี่ก็ติดกันแล้ว มากินของกันอีก แฮงแต่สิติดแฮงเด้ ไอ้ล่ะ คุณหมอตรวจ นู่นแม่ก็ปล่อยเอา <laughs> ย่านลูกได้ลื่น โอ้ย เออ ว่าหันออกสองก้อน
บ่สุดเนาะ
ปุ่น ปล่อยออกให้สุด หาจังใดคุณหมอปี
คุณหมอปีสำรวจเอง
คุณหมอปีสำรวจเบิ่ง น้องเป็นตาคลอดง่ายบ่ อยู่วนซ้ายวนขวาอยู่ <laughs> เออ ตรวจข้างซ้ายแล้วก็ตรวจข้างขวานะคะ แต่ว่าบั้นท้ายลงต่ำแฮงอยู่เด้ เบ้ย ท่ายืนเนาะ
ท้องทั้งดากคนยังจะเตี้ยเลย
อุ๊ย
ท้องลงไตแม่
คู่แฝด คู่แฝดนะคะ ฮะ
ตามทางสูงๆ นะ ท้องเตี้ยหมด
ท้องเขินหมด เขาเอิ้น
ได้เว้ย เพราะท้องเตี้ย ท้องเขินก็ว่าสูง
ท้องเตี้ย
ว่าคนท้องลงไต
เก็บลง เก็บลง เอาลงไปแม่น้ำ หอบลงไปแม่น้ำ เอ้ย ยืนกินปานของเจ้าของ
กินหญ้าอยู่แต่บ่ปานใดเด้ ว่ามันนี่
แสดงว่ายามบ่เก็บก็กิน ยามเก็บก็บ่กิน ปกติสิกินหญ้าหลาย กินหญ้าคัก
เอาละ
ปกตินี่หญ้านี่จะบ่เหลือ กินจนไปแล้ว ได้ลำหญ้าไปแล้ว ไปใส่ ถูต้นไม้ มาเอาหญ้าแล้วลูก มา มา มา
เอาหญ้าเลย
เร็วเร็วเร็ว ปกติถ้าเจอหญ้านี่จะหันมากินหญ้าแล้วนะ เอาหอบลงไว้ให้อะ เหี่ยวอีกแล้วพุ่นแฉะหมดแล้ว หอบไว้สูงๆนี่ล่ะ บวมอยู่เด้ เฮาว่า เมื่อวานเฮาสังเกตเบิ่งแม่นบวมปลาย กำลังบวมปลาย สังเกตเบิ่งมื้อเช้าก็เป็นบวมๆแดงๆอยู่ เฮาว่าสิท้วงอยู่มื้อเช้า รอดูอีกวันสองวันนะคะ ว่าจะมีอาการบวมขึ้นมาอีกไหม นี่หญ้างามนี่ตัดไปให้งัวนี่
นี่เนี่ย เห็นบ่ลูก
ตัดเอาแต่วางขี้ช้างนั่นก็ได้แล้ว ทางผุ้นมันบ่ยาวดอก ฟ้าวได้ไปฟ้าวได้มา ตัวขับเอาซาเล้งเข้าไปก่อน ให้เขาอยู่นี่ก่อนกับแม่เขาก่อน ต่อไปก็ต้องเฝ้าดูอาการนะคะนี่ แม่ต่ายนี่ เริ่มเฮ็ดให้เห็นแล้วค่ะ เริ่มมีอาการน้องสาวบวมแล้วนะคะ เอาอยู่นั่นแม่เต็มอยู่แม่ แล้วไปล้วงเอาหยังนำปากแม่เว้ย นี่แหละค่ะ ตอนท้องสาวปีนะคะ ก็บวมเหมือนกันนะคะ บวมแดงมากเลยนะคะ พาออกเดิน เดินได้แค่ถึงหน้าบ้านนะคะ ไปไม่ได้ ก็หยุดเดิน เพราะว่ามันบวมมากนะคะ แดง แล้วก็ขัดขาด้วยค่ะ ไปไม่ได้ แฮ่แฮ่แฮ่ มันบ่ทันได้ใหญ่ ถอยมา ถอยมา ปี ปี ปีมาเอานำแม่พี้แม่ลูก ถอย ถอยมา ถอยมา หาหัวบักนัด เออ แม่กำลังสั่งให้อีกอยู่ เดี๋ยววันที่ 16 ก็มาแล้ว บักนัดนั่น สับปะรดนั่น สั่งสับปะรดมาให้ลูกสาวอีกนะคะ วันที่ 16 นี้ คนละครึ่งคือเก่าล่ะค่ะ กับน้องบุญชู กินหัวบักนัด ยามหมดนี่อยากแฮง แซ่บแฮง บักนัดสิมาวันที่ 16 มื้อรวยๆ พอดีวันที่ 16 มันหมัน เข้าไป เข้าไปหาแม่เร็วๆ บ่ฮ้อนติ มายืนตากแดดกินอยู่นี่ เอ้ย บ่อึดบ่อยาก แซ่บแฮง <laughs> อร่อย อร่อยเหลือหลายติ พู้น <laughs> สิไปไส อุ้ย เอาแล้ว ลาดตระเวนแล้วบัดนี้ ต้นกล้วย ถอย ถอย ปี ถอย ไปเข้าฮ่ม ไปเข้าฮ่ม โอ้ย ฮ้อนแดด ปีบ่ฮ้อนนี่ แต่แม่ฮ้อนได้นี่ ฮู้บ่ แม่อยู่ตากแดดนี่ ฮ้อนได้นี่ เออ พุ้น ไปเฝ้าเบิ่งอาการแม่พุ้นแหม ถามแม่เบิ่งเจ็บท้องบ่ นี่ถ้าเวลามีอาการเจ็บนิดๆ ก็จะไม่กินหญ้านะคะ แต่ถ้าไม่เจ็บนี่คือยืนกินอย่างเดียว ปกติทุกวันนี้ โอ้โห กินเก่งมากนะคะ โยนหญ้าให้แป๊บเดียวก็เบิด โยนหญ้าให้แป๊บเดียวก็เบิดนะ กอดไว้ กอดไว้ เออ กอดไว้ อีหล่าอย่าย่างดูหลาย บ่ฮ้อนติ แดดแฮงตะฮ้อน อุ้ย เบิ่งองครักษ์เพิ่นแหน่ <laughs> นอนเฝ้ากัน ไปลูก ไป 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 ไปหลัก ไป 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 ไปหลัก ไป ไป ไปหาพ่อเด้อ ไป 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 ไปหาพ่อเด้อ ไป หาพ่อ หาพ่อ ไปแล้ว ไอ้หล่าก็กินหญ้าอยู่นี่ละ บ่ได้ไปไสดอก เอาเข้าบ้านมันฮ้อน เออ กินหญ้าอยู่นี่ละ พุ้นไปแล้ว ไปหาพ่อแล้ว บอกเข้าบ้าน ย่างง่อยๆ มาเลย <laughs> เลือกเนาะ สิเอาตัวใดดี <laughs> ไอ้ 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 <laughs> เอ้ย ไป โอ้ย องครักษ์กับเขามานำกันเบิดละบัดนี้พุ้น เฝ้าอีหลีตัวนี้ละเนาะ เฝ้าคักๆ เลย องครักษ์ก็ได้ ก็อย่าลืมนะคะแม่ๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์มา ทักทายพูดคุยกันได้จ้า หนึ่งเมนต์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจจ้า อาจากกันเลยเร็ว ใจสวย
ยัง
เอ๊ะ